วันนี้เดี๋ยวเราจะมา overhaul เกียร์ Toyota Altis CVT นะครับ เกียร์ลูกนี้อยู่ในรุ่นปี สองพันสิบสาม นะ นี่คือหน้าตาของลูกนี้นะ โอเคก็ถอดปลอกออกก่อน เดี๋ยวก็จัดการถอดพวกปลั๊กแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ เอ่อเป็นพลาสติก ที่มันจะเสียหายได้ตอนที่เราพลิกไปพลิกมานะ มาดูในอ่างกันนะครับ โอเค แม่เหล็กก็ปกตินะ รอปกติ โอเค อ่ะ เดี๋ยวก็จัดการรื้อสมอเกียร์นะครับ คือสายพานยืดนะ เนี่ย ครับ จะมีเสียงดังนะครับเนี่ยสายพานยืด โอเค ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ รีวิวไอตัว ลูกตุ้มใหม่นะครับ ก็คือในนี้มันจะมีเทฟลอนโอริงนะครับ จัดการเปลี่ยนทำใหม่นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ชิ้นส่วน ทุกชิ้นที่อยู่ในเกียร์นะ ก็เอาออกมาจากเสื้อเกียร์เรียบร้อย แล้วก็ทยอยเอาไปล้างกับเครื่องอัลตราโซนิกนะ อ่ะ เดี๋ยวเสร็จก็จะถ่ายอีกทีนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะเรียงไว้ตรงนี้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการล้างทำความสะอาดชิ้นส่วนต่างๆภายในเกียร์ลูกนี้นะ สมองเกียร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มูฟจากจุดนี้ไปทำงานกันบนโต๊ะตรงโน้นนะครับ โอเค ชุดซ่อมของทางร้านนะครับ ก็จะใช้เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ ชุดซ่อมครับ รอง แผ่นพัดทุกแผ่น สายพานนะครับของใหม่ โอเค อ่ะ เดี๋ยวก็ไปดูกันทีละขั้นตอนนะครับ ซ่อมนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ของเก่านะ ที่บอกว่ามันเป็นรอยสึกไปนะครับ เปลี่ยนใหม่นะ อันนี้ของเก่านะ มาดู ออยริงนะอ่าตัวนี้เป็นพลาสติกอยู่ชุดนี้ เปลี่ยนใหม่นะ แผ่นคัดอันนี้คือ ถ้าดูเผินๆนะ ก็น่าจะได้แต่ว่าถ้าเอามือสัมผัสเนี่ยคือมันจะเริ่มยุ่ยๆนะ ทั้งสองชุด เนี่ยเนี่ยเห็นชัดฝั่งนี้ คือคำถามว่าใช้ต่อได้ไหมสำหรับคนที่ทำแบบราคาประหยัดแล้วก็เปลี่ยนไม่หมดหรือถ้าคุยกันเคลียร์ก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแต่เหมือนของทางร้านคือก็จะจะเปลี่ยนนะจะเปลี่ยนไปหมด แม่เหล็กในอ่างน่าจะพอแล้วอันนี้คือแต่ว่าเพิ่มให้สองจุดนี้ครับสองตัว อยู่ตำแหน่งนี้ครับ น็อตปั๊มนี่ก็สำคัญนะครับ แรงขันสำคัญแล้วก็ sequence ก็สำคัญนะ ลำดับการขันนะครับ ในส่วนของ solenoid ก็วัดค่า แล้วก็ลองพ่นไฟก็ทำงานนะครับ ก็คือวัดสอง step นะครับ วัดค่าขดลวดว่าโอเคยังอยู่ดีไหม แล้วก็วัดการทำงานว่าทำงานอยู่ปกติหรือเปล่านะครับ อันนี้คือก็โอเคผ่านเรียบร้อย สมองเกียร์หรือว่า valve body ซีเรียสนะเรื่องแรงขันเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้น็อตเกลียวเอ่อเสียนะ ดูดไอ้นี้ออกมาเลยจุดตรงนี้ เดี๋ยวก็จัดการ ฝังสปริงให้ใหม่นะ โอเคก็เรียบร้อยนะ ฝังสปริง นะครับ ใช้น็อตตัวเดิม โอเค คือทางร้านก็จะพยายามทำให้มันได้ complete ที่สุดนะครับ ก็คือตัวไหนที่มันเสียหายเนี่ย เราเห็นอยู่ก็คือเราก็ต้องแก้ไขครับ อาจจะเสียเวลา อาจจะอะไรเงี้ย ก็ก็ช่างมันเถอะ จะเอาให้มันเป๊ะๆอะไรเงี้ยครับ ตัวระบายความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ หรือว่าบางคนเรียก exchange อะไรก็ได้ครับ ไอ้หน้าตาอย่างเงี้ย ไอ้ที่เอาน้ำกับน้ำมันเกียร์มา เข้าหากันอ่ะ ก็ที่เจ้าของรถก็คือกลัวว่ามันจะมีปัญหาก็เลยไปเบิกของใหม่เลยนะ ของศูนย์เลยนี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ Overhaul เกียร์ Toyota Altis CVT ปี สองพันสิบสาม นะ โอเค อันนี้คืออะไรไม่ได้เยอะนะรุ่นนี้ ก็คือที่บอกมันเป็นลูกตุ้มนะครับ ลูกตุ้มก็คือเอาไปรีวิวใหม่นะครับ สายพานเปลี่ยนใหม่ นะครับ ก็แผ่นคลัตช์ทุกแผ่นนะครับ ดูไม่ได้เยอะนะ แต่ราคานี้ ไปไกลอ่ะ แล้วก็ คันนี้ กาว อันนี้เปลี่ยนมาเป็นกาวดำนะ เดี๋ยวบางคนก็ สงสัยอีกว่า เฮ้ย ไปเอากาว ถูกๆ กาวโหลๆหรือเปล่าสีดำคือไม่ใช่นะ ที่ผมใช้ใช้ตัวนี้นะ สามร้อยองศา Made in Germany นะ คือสบายใจได้ว่าไม่เอาอะไร เกรดห่วยๆ หรือว่าทำแบบห่วยๆให้ลูกค้านะ เพราะฉะนั้นคืออะไรก็ตามที่ ผมเอามาใช้ก็คือมั่นใจแล้วว่าต้องเป๊ะ ต้อง ต้องชัวร์ ต้องโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การทำงานของทางร้าน เอ เอ็ม Auto